โอ้ดังไหม
มาเมนูแรกของเรานี่อะไรเนี่ย
จิ้งหรีดครับ
อ๋ออันนี้จิ้งหีดนะครับ จิ้งหีดหรือจิ้งหรีดอันเดียวกันนะฮะอันนี้
เอาดูครับมาดูครับปลาที่เราตกไปเมื่อกี้นะครับ
มาเดี๋ยวเราจะทำเมน
หลังูจาก
เด็ดของห้วยสมงเลยนะครับก็จะเป็น
ครับ ไม่ใช่ห้วยสมงเราไปตกที่ฝายมาเมื่อกี้ครับ
อ๋อโอเคครับเชฟญี่ปุ่นนะครับ
หลังจากเราไปตกแล้วแบตเราหมดถ่ายมาทางนี้ก็ผลงานเรามาเมื่อกี้ครับยังแข็งเป็นน้ำแข็งอยู่เลยครับ
นี่ ใช่
เพิ่งไปตกมาสดๆจากฝายเมื่อกี้เอง
ก็เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรครับ วันนี้
ก็มีลาบนะครับ
ลาบเนาะ
ลาบปลากระซูไม่มีตัวใหญ่
แล้วก็ต้มใช่ไหม
แล้วก็ต้มครับแล้วก็
แล้วก็ ต้ม
เมนูนี้ตัวเล็กจะเป็นทอดนะครับ
ครับ ก็จะลาบสัก
ครับ
2ตัวนะ นี่
เป็นทอดไปตัวเล็กๆครับ
แล้วก็เดี๋ยวตัวเล็กๆเราจะทอดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการขอดเกล็ดก่อนนะครับ
ผัดเกล็ดก่อนนะครับ
โอเคครับ
นี่ เสียงของมันให้วิดไอเกต
นะ
อ๋อ
เริ่มจากการถอดเกล็ดก่อน
มาบอกชอบเล่นน้ำ
โอเคถอดเกล็ด
มันคนนี่บนย้อมเหลือกเลย นี่ครับหนึ่งตัวเรียบร้อย
ตัวเล็กจะทอดเนาะตัวใหญ่เราก็จะเอา
บังทอด
ลาบนะครับแล้วก็มีต้มด้วยต้มยำนะครับหวาที่เราจะเหลือจากการทอดนะ เฮ้ยเหลือจากการลาบ
เลิกจากการทอดด้วย
โอเคถอดเกล็ดก่อน
มันนะ
มาเดี๋ยวเราเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ ก็หลังบ้านนี่แหละน่าจะเป็นผักไผ่ เราจะใส่ผักไผ่ด้วยนะครับมาเก็บผักไผ่ก่อน นี่ผักไผ่นะครับ หอมเลยนะครับลาบเหนือนี่ผักไผ่นี่คู่กันเลยนะฮะของคู่กันเลย
มาสับส้มมะแกงปลาจ้ะ
เอายังจะได้
กินอย่างว่ามาพูดอีก
เนาะ
ก็เอาน้ำมันเทใส่น้อยก็จุดไปเลย น้ำหนักน้อยที่สุด
ผักไผ่ผักไผ่เรา
สัก4-5 แผ่น
นี่หอม
กับแปงไอ้นั่นก็แปงฟองทานไว้ก่อนนะ
ฟองทานเตรียมไปหมดแล้ว
นี่นะครับผักไผ่
เอาน้ำมันเทจุดแล้วก็จุดไปเลย
นี่โอเคได้แล้ว
มันจะติดอยู่
จะได้กระติดเดี๋ยวเราจะมาเก็บผักแกล้มเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระถิน เราจะเอาฝักกระถิน เอายอดอ่อนนะฮะเพราะว่ายอดดอกมันยอดไม่มีละเอาฝักอ่อน แก้มกับ ปลา ลาบปลาเรา ยอดก็เป็นกระถินนะครับแก้ม เอาแค่นี้เนาะ โอเคได้แล้ว ครับขอดเกล็ดใกล้จะเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ติดฝาแล้ว
โอ้สุดยอดเลยนะครับโปรญี่ปุ่นเราทั้งตกเอง
ขอเสียงไหม
ถอดเกล็ดเองนะครับ
ขอเสียงไหมขอเสียงไหม
ขอเสียงหน่อยครับโปรญี่ปุ่น
อาจิโนโมโตะ
โอเคพูดไทยได้นิดหน่อย
สุดยอดเลย
พูดไทยได้นิดหน่อยญี่ปุ่นไม่ได้เลยครับ
นี่
แล้วก็ ขั้นตอนไปเอาไส้ออกนะครับ
โอเค
แมงวัน
ผ่าเลย
ติดฝาแล้วนี่
ผักแก้มเรามะเขือนะครับเก็บเอาหลังบ้านนี่แหละ มะเขือเปราะ แกไปนี่ มะเขือเปราะมะเขือเปราะ เดี๋ยวเราจะเอากินกับลาบนะครับ กรอบกรอบกรอบ โอ้โห นี่ ได้แล้ว ปะ ก็จะ ลาบเนาะอันนี้ลาบ
ทอดลาบ
ทอดอันนี้ทอดนี่ทอดอันนี้ทอดตัวใหญ่ลาบ ได้ไปก่อน
มาได้อะต้อง
ไม่อย่างนี้เอาไปตัดเสียงผัก ขั้นตอนการแล่ แล้วก็ลาบ
นี่เราจะไปทอดนะครับ กรอบ
เข้าสู่กระบวนการซอยแล้วก็ลาบ
อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยมือเท้าชานะคะสาเหตุหลักๆแล้วมาจากหลอดเลือดของ
รู้ไหมหุงข้าวถ่านกินไหมหุงข้าวเตาถ่านกินไหม
ไหน
เรานั่นเองค่ะหลอดเลือดโดยปกตินะคะ
หุงข้าวเตาถ่านกินไหม
เลือดก็จะไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดี
นี่เหรอ
แต่เมื่ออายุมากขึ้นหรือว่าอาหารที่เราทานอยู่
หุงข้าวเตาถ่าน
มันเวลามันจะสุกเราก็เททิ้งใช่ไหม
เป็นประจำทุกๆวันมีการสะสมของไข
เราเทน้ำทิ้งใช่ไหม
ไม่ต้องเท
มันที่ผนังหลอดเลือด ไขมันก็จะไปเกาะ
ข้าวอยู่พี่
โอ้ยังห้อนเลยนะ
ก็นั่นน่ะมันจะห่อนนั่นเหรอ
มันจะร้อนเกิน
ทอดไหนทอดนู่นเหรอ
ไม่อันนี้ไก่เดี๋ยวจะล้างกระทะให้
จะทานนี่ทอดทานที่เหนียง
อ๋อ
กระทะทอดปลาไม่ได้ล้างเลย
ทอดไฟแบบนี้เหมาะ ทานนะ
อันนี้ทอดปลา ปลากระสูบทอด มา นี่ไฟ
ไหนปลามา
ขอเกลือนิดหน่อย
ไหนปลามัน
เอาเป็นตัวๆก่อน เป็นก้านไม่ได้
น้องเกลือหน่อย
แก้เบียร์ข้างหลังไว้หน่อยเด้อ นู่นแก้เบียร์นู่นนู่นล้างนู่นอ่ะก็นู่นล้างกระติกแก้เบียร์
เดี๋ยวไป เกลือก่อน
เนี่ยเขาเกียร์กำลังวิ่ง
ยิ่งนกไอ้นั่นน่ะ
เกลียดเป็น
นกกวักอ่ะมันกินนะ เนี่ย
พวกเป็นๆน่ะวิ่งอยู่นี่วิ่งน้ำเลย ตีน้ำนี่
แล้วก็จะใส่ผักไผ่ลงไปด้วยนะครับ นิดนึง เพื่อความเพิ่มความหอมเฮ้ยดับคาว นี่ก็เป็นเมนูปลาทอด ปลากระสูบทอด กรอบ
ได้มานี่ปลาเพี้ยนะ
กินเนื้อเลยอ่ะ
จบแล้ว
ย่างปลาทอดปลาเย็นๆนิ่มๆ
จะได้กรอบนะ
กระทะ นี่กระทะเตาถ่านทอดปลา
ต่อไปจะเป็นเมนูต้มเราจะต้ม หัวมันนะครับที่เหลือจากการเอาเนื้อมาลาบนะครับ มันจะมีเครื่องปรุงตะไคร้ ข่านะครับ เตรียมเครื่องปรุงก่อนต้องมีอะไรไหมมะกรูดเหรอ
ปีเข้าปากเลย
อ้าว
เค็มก็ด้วย หอมเปี้ย
กระเทียมหอมบัวไม่หรอ
หอมบัว
หลังเนี่ย
ไปกี้มิดน้อยไปไหนหรอ
รากผักชีนะฮะ เครื่องปรุงเรา ใบมะกรูดอ่ะใส่ไหม
ใส่
ใส่
พริกนะครับ
ไม่ดังเหรอ
พริกแดงจินดาใส่เข้าไป
พี่หรือยัง พี่ก็บอก
พริกละ
ไม่กลับนะ
ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับนอนนี่
มันจะถามอะไรกลับหรือยังเหรอ
พี่ว่าจะกลับแล้ว
หอมแดงมันงอกแล้ว
พริก
ก็ไม่ได้เชื่อว่าคุณดับ
เปียจากไทยน้องกัน
พริกนะ เครื่องปรุงเรา
เราจะรสจัดหน่อยนึง
เอาแซ่บๆเลยเอา ซดน้ำแบบสะดุ้งตื่นเลย
เพราะเราจะไม่ให้หัวหน้าเผ่ากิน
อ๋อ
ไม่ลืม
เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มปลานะครับเดี๋ยว
อะไรวะ
เติมผ่านกับน้ำ นี่เป็นเครื่องของเขานะครับเป็นเครื่อง เทอร์โบนะครับ อ๋อไม่ใช่
กี่พันอยู่ไหนวะ
อันนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มปลานะครับเดี๋ยว
อะไรวะ
เติมผ่านกับน้ำ นี่เป็นเครื่องของเขานะครับเป็นเครื่อง เทอร์โบนะครับ อ๋อไม่ใช่
กี่พันอยู่ไหนวะ
อันนี้
ไม่ใช่ว่าไปป่าก็ได้เม็ดก็หายนะ
เหี้ยขาดเลยพ่อม
ขาดพอดีเลยเอาไปใส่นั่นพอดี
เฮ้
เอาไปใส่งูพอดี
เฮ้เป็นพันเลยเฮ้
เกลือ
เกลือใส่ไป
แค่นี้แหละ อร่อยแล้ว
แล้วเราก็ใส่ปลาลงไปนะครับได้เวลาแล้ว กลิ่นเครื่องเทศหอมเลย
เอาไปเนี่ยตายแล้วกู
ใจเย็นนะใจเย็น
นี่หินดู
นี่เห็นใส่เบ็ดหมดแล้ว
นี่จะไปใส่เบ็ดแล้ว
เอาล่ะ
เอาคืนเอาคืน
พี่โอ้ ฟังเสียงห้องมันขี้กุ้งมันขี้หินปะขี้กุ้งก็
ขี้กูห้องนี้ดิ
บอกห่วงอยู่ที่กุ้ง
ที่กูมันจะทิ้งคนนี้
มันมีตัวเดียว
ที่กุ้งกำลังวีวีวีเลยอ่ะ
เอาไปไปจ้างเลย
อันนี้มันขี้หิน
เอาแวะมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไป
โอเค ไปก็จะปรุงกันแล้วนะครับ เราก็จะใส่รสไม่เสียนะครับลงไป ผงนัวนะครับแซ่บมากใส่มาก ต้มปลาก็ต้องใส่น้ำปลาเหมือนกันนะครับไม่ใส่ไม่ได้ครับ
ปลาเยอะนิดนึง
สีมันเปลี่ยนไปได้
โอเค น้ำมันหอย น้ำมันหอยนะอร่อยแน่นอนดูแล้ว ไม่พลาด แล้วก็ ปิดฝานะครับรอเดือด ต้มปลาของเราก็พร้อมครับต่อไปก็ใส่ผักเลยสุดท้ายแล้ว หอมสุยเลย เรียบร้อย
โอ้โหมันหนาวอยู่หลังรถว่ะ
เสร็จ
นี่ในสาร
ลืม มะนาวนะครับ
นี่ใส่
เกือบไปแล้ว
น้ำเฮ้ยวะ
ต้มยำเราลืมมะนาว
แต่ก่อนหน้ามันหอย
ใส่ สุดท้ายแล้ว โอ้โห
จบ
จบละโอเค ต่อไปเราจะทำการปรุงลาบนะครับเป็นลาบเหนือนะครับ ลาบปลากระสูบ นี่ก็จะเป็นพริกลาบเหนือนะครับ
ใจวะ
แม่นก็ ไป ลาบเหนือ
เดี๋ยวนะว่าแค่
No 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 yeah.
ตรง
ซุปหอมหน่อย
อันนี้ไม่ดีเราไม่ได้โฆษณาให้คน
มันเหมือนล่างไม่ใช่แบบล้างเหรอ
น้ำส้มนิดหนึ่ง
ปี
เกตไม่เอาไม่มาลุงพ่อทำกับข้าวครับ
แม่นแล้วหลับนะ
ไม่กวนนะอ้อไม่กวนไม่กวน
อะไร ทีเล็กอยู่ไหนทีเล็กอยู่ไหนอันนั้นทีเล็กเหรอ พ่อเป็นทีเล็กเหรอ
อันนั้นเสียจัง
รอแป๊บนึง
ตรงไหน
ไหนทีเล็กอยู่ไหน
เจ็ด
หอมเฉยเลย
ปลาไหลเขายังไม่ได้ใช้เลยแก ทีเล็กมาแล้วเหรอ มันจะกัด ไหนอะไดโนเสาร์ไหนอะ
แล้วเดี๋ยวก็จะปรุง
ไม่เลือกไปแล้ว
ได้เวลาปรุงแล้ว รสดี
ลุงก็วางสียำมัน
ปรุงผักเอาเองดีกว่า
แกนไปนี่
เออมันเล่นยังไง
มันก็แค่กดลงแล้วก็กดขึ้นมาใหม่แค่นั้นเอง
ไม่ต้องเปิดเสียงดิมีเสียงเลยดิ
มีเสียงเลยอ๋อ
ไม่รู้อันนี้มั่ว
มันมีเสียง
เปิดตรงไหน
ต้องถามไปนี่อันนาดีน่าของอันนาดีน่าเลยมันให้มา
อ๋อ มันให้กดตรงที่เป็นสี
ผงนัว
ไม่รู้อะว่ามันอะไรรู้มันเป็นเล่นมันเกมอะไรสักอย่างอะไม่สองคน พี่เคยเล่นนี่ไอ้น้าอ้อเคยเล่นนี่ไหมที่กดไอ้กากบาทที่ว่าใครกดก่อนได้เปรียบอะเออเลือกกดปุ่มอะ
อ๋อ เหรอ คิดว่ากดที่มันเป็นสีขึ้นไม่ใช่เหรอ
นี่เราไม่กินดิบนะครับ
ไม่ใช่ มันจะเล่นสองคนให้เลือกก่อน
ไม่ เผ็ดก็ทำให้เผ็ดนะครับ
เลือกก่อนแล้วก็คนต่อไปจะเลือกตรงไหน
ใส่พริกเยอะ
เอาเหรอ
เออแล้วไอ้มันจะ
อันนี้
ยิงยาวกับไขว้ตรงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะไม่เป็น
ไม่เห็นมันขึ้นอะไรเลย
ไม่ พี่ดูนะ น่าจะเป็นอย่างเงี้ย
ชิม
กว่าจะจบเมนูเขาได้วันนี้
แต่โอ้ยอยู่ฮันลูก
เฮ้ย
พักใส่ไปเลย
ชาร์จใหม่นะชาร์จใหม่นะ
ฮะ
พักฝั่งใส่ไปเลย
ลองชาร์จใหม่
ถามใส่นี่ ย่างหัวหมูต่อ
เปียเอาเอาชาร์จ
ท้ายแล้ว นี่ นี่เลย นั่นเลยที่นั่นเอาใส่ตอนนี้ เอาเบียร์เลย ไอ้
เดี๋ยว แข็งด้วย
มันก็
แข็งได้
มีอยู่
ไปมาขูดกระดิ่งไปน่ะ
นี่
ใช่แล้วอย่างนั้น
เออแบบกูจะสองไปแบบ
ฮะ
บอกแบบกูจะสองเลยมากองเลย โอ้
โอ้ไฟแรงเลย
เนี่ย
เฮ้ย
ผักแกล้มเรา
เดี๋ยวจะล้ม
มีพริกจังนี่
เดี๋ยวมันจะล้มเป็ดจะล้ม
อ๋อถ้าบดเพชรกับพริกเดียวพอดีมีพริกนี่ตัว ล่าเฮ้ย
เก็ด
ตาจำเราถึงแล้ว
ซอมบี้โอ้ซอมบี้
ซอมบี้เดี๋ยวหนูจะล้มนั่นน่ะ
ซอมบี้ได้ล็อกเป็ดบ้าป่ะ เฮ้ยมองเห็นเอ้ยไม่เห็นเก็ตหายไปไหนวะ